รถถังหลัก VT-4 หนึ่งในยุทโธปกรณ์ยุคใหม่ของกองทัพบกไทย ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ ความเร็วสูง และจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เกราะด้านหน้าเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA ป้องกันการโจมตีจากหัวรบแรงระเบิด ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล พร้อมกล้องเล็งอินฟราเรด ใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน บนป้อมปืนติดตั้งระบบอาวุธควบคุมระยะไกล RCWS พร้อมปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,200 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งที่ราบ ภูเขา และป่าทึบของไทย VT-4 ไม่ใช่แค่รถถัง แต่คือขุมพลังรบที่พร้อมปกป้องแผ่นดินไทยในทุกสถานการณ์